เจอกันอีกแล้วนะครับกับพวกเรา Movie Empire ผมบอสนะครับ
ผมต้นนะครับ
ข่าวนี้กำลังเป็นข่าวฮอตที่คนกำลังเล่นกันอยู่
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับไหนแก้วทำอะไรมา
ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาฮะได้มาจากเว็บไซต์ชื่อว่า The Wrap นะฮะซึ่งเขาเปิดเผยรายงาน Exclusive เกี่ยวกับเบื้องหลังกองถ่ายที่ชื่อว่า Red One นะ ซึ่งไอ้ Red One เนี่ยมันเป็นหนังคริสต์มาสที่แสดงนำโดย The Rock Chris Evans หรือ J.K. Simmons นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นหนังคริสต์มาสทั่วไป
เกี่ยวกับอะไร เห็นว่ามันเกี่ยวกับว่ามันไปลักพาตัวซานตาคลอสป่ะ
ใช่ครับซานตาคลอสถูกลักพาตัวไปก็ต้องมีหน่วยแบบทีมงาน FBI อะไรสักอย่างตามช่วย ซึ่งหนังคริสต์มาสปกติแล้วมันก็ทุนสร้างก็ไม่เกินแบบเต็มที่เลยนะ ผมให้ไม่เกิน100 ล้าน ถ้าแบบทุนใหญ่ขนาดไหน
100 ล้านก็เป็นหนังใหญ่แล้วนะ
อ่า
อย่างที่เราพูดไปในคลิปที่แล้วถ้าประมาณ120 ล้าน
อ่า
จะเริ่มตีเป็นหนัง big budget ละ
ใช่ฮะ แต่เรื่องนี้งบมันเรียกได้ว่าบานปลายมากถึงขนาดตัวเลขสูงถึงประมาณ 250 ล้านปอนด์นะ
250แล้วเดี๋ยวปอนด์เหรอ ปอนด์หรือดอลลาร์
ใช่ครับ ปอนด์นะ ในข่าวเขียนว่าปอนด์
โอ้โห แพงจัดแล้วถ้าเป็นปอนด์นี่300 ดอลลาร์ได้มั้งเนี่ย
ฮะ
โอ้
ก็อันนี้เรียกได้ว่ามันงบบานทำแบบหนังฮีโร่ได้เลยอะ <laughs> งบขนาดเนี้ย
ถ้า300 ดอลนี่ต้องได้กำไรคืนมาเท่าไหร่วะเนี่ยต้องถ่ายได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ซึ่งมันแบบมีผลกระทบเยอะมากโดยสาเหตุหลักๆ เขาก็บอกว่าเพราะความไม่มืออาชีพของ The Rock และทีมงานของเขา ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยไอ้ Red One เนี่ยกำหนดฉายเดิมมันคือต้องฉายตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้วนะฮะแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ไง
อ้าว ย้ายมาเป็นคริสต์มาสปีนี้อะเด
ใช่
เดี๋ยวย้ายไปคริสต์มาสปีหน้า
<laughs> มีโอกาสอยู่นะถ้าแบบมีปัญหาอะไรอีกอย่างเงี้ย ซึ่งแบบคนในแบบกองถ่ายเงี้ยเขาก็แบบให้สัมภาษณ์กับตัวสำนักข่าวอะไรเงี้ยว่าแบบเขามักจะมีพฤติกรรมมากองถ่ายสายอยู่เป็นประจำและเขามักจะเดินทางมายังกองถ่ายหนัง Red One อ่ะสายประมาณ 7-8 ชั่วโมงทำให้ทีมงานมีโอกาสได้ถ่ายทำซีนของเขา เป็นแบบบางวันบางวันก็ไม่ได้ถ่ายบางวันก็ได้ถ่ายอย่างเงี้ยเลย
บางวันได้ถ่ายเป็นบางซีนบางวันก็ไม่ได้ถ่าย
อ่า
7 ถึง 8 ชั่วโมง
ใช่ฮะก็แบบชนิดที่ว่าแบบทีมงานแบบให้คำจำกัดความของเขาเลยว่าสิ่งที่เขาสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมออย่างเดียวของเขาก็คือการมาสาย
7 ถึง 8เลยเหรอวะ
ใช่ฮะ
มึงยังกล้ามาอีกเหรอ
อ่า
โอ้โห7 ถึง 8แค่เหมือนพี่นัดต้น10 โมงอ่ะมา6 โมงเย็นอ่ะ
แล้วกองถ่ายก็อย่างที่รู้ก็ทำงานเต็มที่ก็12 ชั่วโมง ก็ตีเอาแล้วครับ
ระหว่างนั้นทำอะไรวะตีปิงปองรอ
เห็นเขาบอกว่าเหมือน The Rock อ่ะเขาเหมือนตั้งเกณฑ์การทำงานว่าเขาจะไม่ยอมทำงานเกิน4-5 ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ไอเหตุที่เขามาสายเงี้ยบางทีก็เขาไปวิ่งออกกำลังกาย3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ถึงจะมากอง
ฟิตร่างกายอยู่
อ่า ใช่ครับหรืออย่างแบบในกองถ่าย Fast and Furious ที่เหมือนเขาทะเลาะกับวินดีเซลอะไรเงี้ย
ข่าวดราม่าว่าเขาพยายามแบบเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการเยอะ
อ่า ใช่
อยากแบบเขาเรียกว่ากึ่งๆอยากจะชิงแฟรนไชส์กัน
ฮะแต่เขาบอกว่าเหมือนจุดเริ่มต้นเรื่องเนี้ยที่ทำให้วินดีเซลเริ่มเหม็นหน้า The Rock ก็คือการมาสาย
มันชอบมาสาย
อ่าก็เลยแบบ มาสายไม่พอไงยังจะแบบทำตัวใหญ่อีก
ทำตัวใหญ่เอง
มึงออกไป
นี่แฟรนไชส์ family ของกูนะเว้ย
เออจะทำครอบครัวแตกแยกอะไรเงี้ย
เขาก็แต่แยกไว้นี่
หรือแบบกองถ่ายของ Netflix อย่าง Red Notice นะฮะ ที่
Let's notice ใช่ไหม
ใช่ครับที่เขาแสดงคู่กับ Ryan Reynolds เงี้ยก็
แล้วก็แกลกระดอด
ใช่ฮะก็มีปัญหากับ Ryan Reynolds เหมือนกันเพราะเรื่องมาสายด้วยนะฮะทำให้แบบนักแสดงสองคนแบบแทบไม่คุยกันจน Netflix เหมือนต้องเป็นตัวกลางไปไกล่เกลี่ยว่าจะให้ทำภาคสองสองคนนี้ถึงกลับมาคุยกันได้
โอ้โหแสดงว่ามันสายจริงใช่ไหมมันแบบมันนักมาสายเลยเป็นคนให้เกียรตินะเนี่ยให้เพื่อนมาก่อนเสมอ
อ่า อ่าใช่ครับ
หนักจริงไอ้นี่
หรืออย่างแบบไองาน WWE World นะฮะซึ่งเป็นงานอีเวนต์พบปะแฟนๆที่มันจะแบบเป็น fan meet ก่อนการแข่งขัน WrestleMania อะไรอย่างเงี้ยฮะ The Rock ก็มาสายประมาณ2ชั่วโมงฮะ
แฟนมีก็มาใส่เอ้ยแต่เรื่อง WrestleMania เนี่ยมันอยู่
อ่า
เรื่อง WrestleMania เนี่ยมัน
เป็นยังไงฮะขยายความ
คืออันนี้ผมขอพูดว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ตามวงการ WWE เยอะนะ
อ่า
แต่ว่ามันมีดราม่าอยู่ช่วงนึงเรื่อง WWE เนี่ยมันมากเลย โดยที่ว่า The Rock เนี่ยเขาเหมือนเป็นตัวร้ายในวงการยุคสมัยนี้เลยนะ
อ่าเป็นยุคใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นตัวร้ายเพราะบทหรือเป็นตัวร้ายจริงๆอยู่แล้ว
<laughs> อ่า
โดยเรื่องมันเริ่มจากแบบว่า มีนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่เป็นขวัญใจสมัยนี้เลยนะ
ฮะ
ที่ชื่อว่าโคดี้
อ่าโคดี้โรสอะไรใช่ไหมที่เพิ่งชนะ WrestleMania มาเนี่ย
ใช่ โดยที่เหมือนเขาเป็นแบบกึ่งๆขวัญใจมหาชนยุคนี้เลย
อ่า
ของชาวนักมวยปล้ำมานะ
ครับ
แล้วทีนี้เหมือนประมาณเขาได้สิทธิ์ ไปปล้ำต่อ WrestleMania ครั้งที่40แล้วแบบแทนที่เขาจะได้ไปปล้ำชิงแชมป์แล้วได้เข็มขัดกลับมาใช่ไหม
ครับ
อยู่ดี The Rock พี่แกที่แบบเปิดตัวออกมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปปล้ำเอง
อ่ามันมา steal the show เงี้ย
เซลโชปล้ำเองมึงอยู่เฉยๆคนมันก็เลยพูดว่าเฮ้ยได้เหรอวะ
ฮ่า
ไอ้เหี้ยคือกูนั่งบิวไอ้โคดี้มานี่เป็นปี
อ่า
ปล้ำไต่เต้าเนี่ยขึ้นมาแบบเป็นปีแล้วจนสุดท้ายแบบถึงแล้วโคดี้กูกำลังจะได้ไปชิงแชมป์แล้ว
อ่า อ่า
เอ้า The Rock มาแทนคนมันก็เลยเริ่มพูดว่าแบบ The Rock เนี่ยมันมีอำนาจเยอะมากในวงการ WN วงการมวยปล้ำอะนะ
ฮะ
มันเป็นแบบเป็นถือหุ้นใหญ่เป็นบริษัทแม่อะไรเงี้ยเป็นนั่งบอร์ดบริหารเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันใช้เส้นกดดันเปล่าวะ
อืม
เพื่อที่จะแบบมาปั้นไปเองอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็ไม่รู้หรอกพี่อยู่วงนอกพี่ก็คิดว่ามันบทแหละ
อ่า
แต่ว่าก็นั่นแหละคนเขาอินกัน
นะ
ซึ่งมันก็ดูชั่วจริง
อ่า
แม่งดูแบบชั่วชั่ว
แบบพลิกบทบาทจากเป็นฝ่ายธรรมะมาตลอดเลยมันแบบ last boss ตัวร้ายเลย
อยู่ดีๆพี่แกก็มาบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องปล้ำกูปล้ำเองไง
เออ
แล้วคนมันก็นั่งด่ากันแบบเละเทะกด dislike ทำทุกวิถีทางติดแฮชแท็กอะไรเต็มไปหมด
ฮะ
จนสุดท้ายพอถึงอีกวันหนึ่งมันก็มีประกาศมาประมาณว่าแบบเหมือน The Rock ก็กำลังออกมาพูดว่าเอ้ยกำลังปล้ำเงี้ยไอ้โตโคดี้มันก็เดินออกมาเลยแล้วก็บอกว่าไม่น่าจะปล้ำเอง
อ่า
แล้วว่าไอ้ The Rock มันก็แบบฉุนเฉียวไม่พอใจ
ฮะ
แล้วก็ตบหน้าโคดี้ไปทีอะไรเงี้ย
อืม
ชั่วเต็มตัว
อ่า
แล้วพอสุดท้ายแล้วไอ้ WrestleMania เนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้เป็นมันปล้ำแบบ
ฮะ
2-2
อ่า
แล้วก็วันแรกนะมันมี2วัน
ฮะ
แล้วพอวันหลังเนี้ยมันก็เป็นแบบ The Rock เหมือนเป็นตัวร้ายเลยแก๊งตัวร้าย
อ่า
ไป เรียกพวกไปลุม
อ่า
จนมันก็มีแก๊งตัวเองโคดี้มาช่วยก็มี
มาช่วย อ่า
จอร์ซีน่าอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
มีไอ
อันเดอร์เทเกอร์
อันเดอร์เทเกอร์
โอ้ยตรงอันเดอร์เทเกอร์มาที่คนฮือฮากันมากเลยฮะ
แล้วก็จบไปได้อย่างสวยงาม
อ่า
แต่ว่าเขาก็มาว่าเอ้ย The Rock แม่งร้ายจริง
อ่า
หรือร้ายหลอก
ถ้า
อยู่ตรงกลางไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคนด่าไปเยอะแล้ว
อืม อ่า
คนแบบใส่แบบทัวร์ลงเต็มข้อแล้วตอนนี้กลายเป็นไอ้ชั่วไปแล้ว
อ่าฮะแต่ก็ถือว่าไอ้นี่นะมันก็เรียกกระแสให้
ประสบความสำเร็จนะผม
มวยปล้ำได้
ใช่ผมถือว่ามันประสบความสำเร็จมากเลยนะคือจากที่แบบผมไม่รู้จักด้วยซ้ำอะ
ครับ
ว่าแบบอะไรเป็นอะไรเงี้ยก็พอเห็นก็เริ่มสนใจมีคนมากมายที่เริ่มสนใจเพราะว่าการเขาเรียกว่าพลิกบทบาทครั้งนี้ถือว่ามีกระแสแรงอยู่
อืม พลิกบทบาท อ่า
บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันตั้งใจจริงบางคนก็บอกเอ้ยมันแสดง
อ่า
แต่ก็นานาติดตังครับแล้วแต่เลย แต่แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า The Rock มันได้ชั่วสมใจอยากแล้ว
อ่า
ไม่รู้ว่าอะไรแหละแต่ว่าได้ชั่วแล้ว
อ่าแล้วทีนี้กลับมาที่พฤติกรรมของกองถ่ายครับอันนี้ก็เรียกว่าชั่วอยู่เหมือนกันครับ
โหชั่วอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าหนึ่งในทีมงานของกองถ่ายเรื่อง Red One เนี่ยก็เขามาออกมาเปิดเผยว่า The Rock เนี่ยมีนิสัยชอบปัสสาวะใส่ขวดน้ำเพราะว่าตัวเองขี้เกียจเดินไปห้องน้ำสาธารณะเพราะว่ามันอยู่ไกลจากรถเทรลเลอร์ตัวเองฮะ
โอ้โห
โดยแบบทีมงานก็เล่าว่าแบบ ในกองถ่ายเนี่ยมันมีห้องน้ำอยู่ไกลจากรถเทรลเลอร์มากและหากเขาจำเป็นต้องฉี่เขาก็จะไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแต่เขาจะฉี่ใส่ขวดน้ำวอสแล้วก็ให้ทีมงานหรือผู้ช่วยส่วนตัวของเขาเอาไปทิ้ง
แล้วถ้ามันถ่ายหนักอะ
ก็
ถ้ามันถ่ายหนักอะ
<laughs> น่าจะมีกระโถนส่วนตัวเอาไว้
เชี่ยมึงก็เกินไป เยี่ยมเยี่ยวตัวเองไม่ยอมไปทิ้งไม่ยอมเดินไปเยี่ยว
แบบเอาสุดอะ
มึงเอาสุดจริงนะเราสุดจริง
ฮะ แล้วก็มีข่าวก่อนหน้าอย่างนี้ก็มีเหมือนไอ้เว็บไซต์ The Wrap เนี่ยที่มันให้ข้อมูลมาเขาก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้ไอ้ The Rock มันก็แบบพยายาม ล็อบบี้เพื่อแบบจะเป็นคนคุมค่าย DC Studio อะ
เขาอยากคุมหลายอย่าง
อ่า
เขาคับที่คับทางนะคนนี้
ฮะ
เขาพยายามแบบเห็นว่าไปที่ไหนก็อยากจะไปฟาสก็อยากจะไปคุม
อ่า ไปไหนก็คุมหมด
ไป DC ก็เห็นว่ามันมีการล็อบบี้เยอะนะเรื่องหนังแบล็กอดัมอ่ะ
อ่าใช่ครับ
อดัมก็มีปัญหาเยอะนะ
เพราะว่าเหมือนเขาส่งแบบคนใกล้ตัวของเขาเนี่ยมาทำคุมโปรดิวเซอร์อะไรหมดเลยอย่างเงี้ยอย่างคนที่ชื่อว่าแดนนี่กาเซียอย่างนี้หรืออดีตภรรยาของเขาอย่างเงี้ยก็เข้าไปพูดคุยกับประธาน DC เลยอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
อืม
แล้วก็แบบข่าวก็เปิดเผยมาอีกว่า The Rock กับกาเซียเนี่ยก็พยายามจะล็อบบี้ให้ไอ้ Seven Bucks Production ก็คือบริษัท production ของ The Rock เนี่ยฮะได้สิทธิ์เข้าไปควบคุมแผนก DC Film เลยฮะ
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ส่งแบบคนสนิทก็คือ ฮิรามกาเซียก็นั่นแหละฮะก็ที่เหมือนเป็นศักดิ์เป็น เหมือนน้องชายของแดนนี่ก็คือคนใกล้ตัวของ The Rock ทั้งนั้นอะไรเงี้ยก็ส่งเข้าไปคุมแทนประธาน DC ตอนนั้นชื่อว่าวอเตอร์ฮามาดะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทุกคนเพื่อนผมทั้งนั้น
อ่าใช่
เพื่อนผมทั้งนั้น
แล้วก็มีการแบบเรียกกระแสแบบผลักดันเฮนรี่คาวิลให้กลับมาเป็นซูเปอร์แมน
ก็อย่างน้อยอันนี้เห็นด้วยนะ
อ่ามีสิ่งที่เขาก็ทำดีก็มีฮะแล้วก็แบบมีคิดโปรเจกต์ว่าใหญ่โตเลยแต่ว่าสุดท้ายมันพังครับเพราะว่าแบ็กอดัมเจ๊ง
ก็แบ็กอดัมเจ๊งเป็นขี้อ่ะ
ใช่ครับ
แม่งเจ๊งเป็นขี้เลยแบ็กอดัมอ่ะ
DC ก็เลย say goodbye กับ The Rock
อะไรวะ
ไปเอาเจมส์กันมาแทน
ไม่ไหวโอ้แบ็กอดัมมันหนักแบ็กอดัมมันไม่มีบท
อ่า
นะแบ็กอดัมแม่งสไนเดอร์ดีๆนี่เองอ่ะ
อ่า
สไนเดอร์ดีนี่เอง
เอาเผื่อว่าแซกทำจะดีกว่า
แค่ไม่ slow แค่ไม่ slow
เพราะว่าเผื่อไอ้แซกทำมันยังดูมีอะไรมากกว่า
แล้วไม่มีบทเลยทั้งเรื่องแบบดูแล้วอะไรวะ
กรีดอยู่ฉากเดียวคือตอนที่เฮนรี่โผล่มา
อีกแค่นั้นอ่ะ
แค่นั้นเลย
มึงจะเอาแค่นั้นเลย
เอาแค่นั้นเลย
ให้ด็อกเตอร์เฟดอีกคนนะ
ดรเฟสเท่เท่อันนี้เท่ แบบเสียดายบทนี้อยู่
อืม
ซึ่งนี่ก็เป็นแบบเหตุการณ์ของ The Rock ฮะ
อือฮึ
ที่เขาเรียกได้ว่าคนกองถ่ายเอือมกันเหลือเกิน
วิเอาเรื่องอยู่นะ
ฮะ แล้วงี้แบบมีข่าวอะไรเพิ่มเติมกับ The Rock ไหมฮะ
ถ้า The Rock เหรอพี่ไปดูมามันจะมีเรื่องส่วนตัวของเขานิดหน่อย
ฮะ
ตรงที่อย่างที่ว่าเขาเคยพูดเหมือนแบบในหนังสือชีวประวัติของเขานะ
ฮะ
ว่า เขาถึงกับเคยบีบคอผู้หญิงแล้วก็แบบสแลม
โอ้โห
ลงบนโต๊ะ
โห
กลางงานแต่งของครอบครัว
โคตรโหด
เพราะว่าเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้พูดไม่ดีเกี่ยวกับพ่อของเขาซึ่งดีไม่ดีไม่รู้แหละแต่ก็เรียบร้อยแล้ว
ลมมันพาไป จัดหนักอยู่นะ
แม่งแบบ เด้ง buckle สองฝั่งเวทีแล้วก็ slam ลงไปแล้วเรียบร้อยโหดอยู่นะแล้วก็มีเขาก็พูดเองเลยว่าแบบตอนเด็กๆอ่ะเขาถูกจับอยู่บ่อยครั้ง
อืม
แบบว่าเขาชอบเข้าไปในการทะเลาะวิวาทหรือใช้ความรุนแรงอะไรเงี้ยเขามีปัญหาเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
ก็ถึงมาเป็นมวยปล้ำไง
ถึงมาเข้าสายต่อสู้อะไรอย่างนี้
ก็เลยต่อสู้ใช่ แล้วก็มีอีกว่าเขามีข้อครหาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้
The Rock ก็ดูเป็นคนมีเสน่ห์แรงอยู่อะ
เขาไม่ชอบมีข่าวแบบตั้งแต่ระหว่างที่ยังอยู่กับ ภรรยาคนเก่าอะนะ
นะ
ที่เป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็ผู้ดูแลภาพลักษณ์เนี่ยเห็นเขาว่าแบบมีกิ๊กมาตลอด คนนู้นทีคนนี้ทีเอ่ยว่าแบบเคยมีสัมพันธ์กับ The Rock ตอนนู้นตอนนี้มีมาตลอดแต่มันเป็นเพียงข่าวลือนะแต่ที่มันมีอันนึงที่มันน่าสนใจก็คือว่าตอนที่เขาถ่ายเรื่อง
ฮะ
Game Plan
อ่า
เขาก็ไปพบรักกับภรรยาคนปัจจุบัน
อืม
ภรรยาเขาที่ชื่อว่ารอเรน
ฮะ
คือแล้วเขาก็บอกว่าพูดประมาณว่าแบบเขาเห็นปุ๊บเขาปิ๊งปั๊บ แบบปุ๊บปั๊บทันทีซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่อยากไม่รู้ว่ายังไงแต่เคยเขาพูดนะว่าตอนนั้นเขาอยู่ในระหว่างเลิกกับเมียแล้ว
ตกหลุมรัก ซ้อนมาเนี่ย เลิกแค่ทางใจหรือเปล่า
ก็เลิกทางใจไงนั่นแหละเอาไปว่าแค่นั้นแล้วก็หลังจากนั้นอีกสักเขาอีกพอหนังมันจบอะไรเรียบร้อยก็เลิกกับเมีย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นความสัมพันธ์ไปถึงไหนละ
อ่า
ไม่รู้ความสัมพันธ์ไปถึงไหนละนั่นแหละแล้วตั้งแต่นั้นลูกสาวเขาคนที่ไปเป็นลูกกับภรรยาคนเก่านะ
ฮะ
ก็เลิกคุยกับเขาไปเลย
อืมก็เหมือนแบบเกลียดพ่อไปเลย
เกลียดพ่อไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีมูลอยู่บ้างเกลียดชนิดที่ว่าคืองานแต่งเมียใหม่
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้เชิญลูกสาวตัวเองไป
อืมคือเหมือนแทบจะตัดญาติตัดพ่อตัดลูกกันเลยอ่ะ
แล้วก็ The Rock ก็ยังเคยบอกเลยว่าลูกสาวเขาไม่ได้มาหาเขาหรือพูดคุยกันมาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว
อืมโอ้ยนานอยู่นะฮะ
ลูกสาวเขานี่หน้าตาเหมือนเขาเป๊ะ
<laughs> เหมือนเราเวอร์ชันใส่วิก
แล้วเราเวอร์ชันเซวิกเลย ซึ่งความสัมพันธ์ของลูกเขาถึงได้แบบว่าพูดเลยนะว่าเขาถึงได้ชอบเล่นหนังแบบหนังเด็กอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะเหมือนกับแบบว่า ให้เขาไม่ได้มีความรู้สึก เหมือนได้อยู่กับลูกสาวอะไรเงี้ย
เหมือนเคลียร์ปมในใจอะไรอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวเห็นเวลา The Rock เล่นหนังทีไรมันจะต้องมีเด็กผู้หญิงอ่ะ
อ่าแล้วเป็นหนังครอบครัวดูแลเด็กผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ชอบมีเด็กผู้หญิงเยอะๆ The Rock ก็เป็นนี้แหละ โอเคครับ วันนี้คุณต้นคิดยังไงกับ The Rock บ้างดีกว่า
ก็ มันเป็นเรื่องที่แบบทีมงานคนอื่นเขามาแบบพูดให้ข่าวนะเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแค่ไหนแต่ก็ลองดูจากที่แบบฟังมามันดูแบบมีจากหลายที่ไงมันไม่ใช่แค่กองกองเดียวอ่ะมันก็แบบอาจจะมีมูลมีอะไรอยู่ว่าเขาอาจจะมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ยิ่งเขาเหมือนเลิกกับเมียที่คอยดูแลภาพลักษณ์ด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
หลังๆช่วงหลังเนี้ยข่าวเสียเข้ามาเลยเมื่อก่อนหน้านี้ผมแทบไม่เห็นข่าวเสียเกี่ยวกับ The Rock เลย
คือพอเลิกกับเมียที่ดูแลภาครัฐแม่งเรียบร้อยเลย
เออ
โอ้เรียบร้อยแล้วมึงแต่พี่ว่าก็นั่นแหละฟังหูไว้หู
ครับ
เวลาเราเสพข่าวเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะ
อืมใช่ครับ
ใช่แล้วก็อย่างแต่ข่าวหนึ่งที่ผมค่อนข้างเชื่อนะดูทรงแล้วแม่งน่าจะเป็นนักมาสายจริงๆดูจากหลายกองที่พูดมาแล้วพูดตรงกันแบบชัดเจน
ครับ อ่า เอ้ยอ่า
คือนักมาสายของจริง
อ่าใช่ครับทุกคนแบบหงุดหงิดกันมากอ่ะ
นักการมาสายการตรงต่อเวลานี่สำคัญนะ
ฮะ
มันเหมือนเป็นการให้เกียรติ
อ่าใช่ครับ
ผู้ ว่า
ใช่
สำหรับผมว่าคือเขาเริ่มดังแล้วจริงเขาดังมากๆเขาเป็นดาราที่มีรายได้เยอะที่สุดในฮอลลีวูดด้วยซ้ำแต่ดาวดังมันก็ดับได้นะ
อืม อ่า ฮะ
แล้วหนังที่เขาดังเรื่องล่าสุดเรื่องอะไร
ใคร The Rock อ่ะฮะ
ใช่
อ๋อถ้าผมนึกก็จูแมนจี้อ่ะ
จูแมนจี้นานแล้วนะ
ฮะ
ที่เหลือเล่นอะไรก็เจ๊งไม่ใช่ไง
ก็ช่วงหลังๆนี้เริ่มเจ๊งเยอะอยู่อะ
เริ่มเจ๊งเยอะอยู่ไม่ใช่ไงมันดังมันก็ดังได้ถูกปะล่ะ
ก็เดี๋ยวรอดู Minecraft เนี่ยว่าจะเจ๊งไหม
โอ้ไม่ครับโอ้อาการแม่งทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เฮ้ยแต่ผมแอบไปนึกถึงข่าวข่าวหนึ่งที่ก่อนหน้ามันมีไอตัวรีเบคก้าเฟอร์กูสันนะนักแสดงจากไอ Mission Impossible ที่เขาเคยพูดว่าเขาไม่ชอบนักแสดงคนหนึ่งที่แบบชอบทำตัวไม่มืออาชีพอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้ว The Rock
แล้วเขาเคยเล่นกับเขาเคยเล่นเฮอร์คิวลิสกับ The Rock เนี่ยว่ะ
อ่าใช่ครับแบบกองเก่าๆของเขาอะไรเงี้ยแต่ The Rock เหมือนตอนนั้นมันรีบมาแบบคอมเมนต์แก้ต่างอะไรเงี้ย
เออเหมือน The Rock มารีบมาคอมเมนต์แก้ต่างเลยนะ
ว่าแบบใครทำเธออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันยังหาข้อสรุปไม่ได้
อ่า แต่พอแบบมันมีข่าวนี้ออกมาแล้วก็ไปนึกถึงข่าวนั้นก็เฮ้ย
หรือว่าจะใช่นะแต่ตอนแรกเหมือนเขาสรุปไปเป็นคนอื่นแล้วเนี่ย
อ่า นะฮะ
เพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่เล่นกันจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอารมณ์ร้อนเหมือนกัน
อ่า
ที่ไม่ใช่ The Rock
ใช่ครับ
แต่หรือจะเป็น The Rock
อันนี้ก็ต้องลองไปวิเคราะห์กันดู
ใช่มนุษย์ก้อนหินของเรา
ส
ก้อนหินของเรา
จะแหลกหรือเปล่า
จะแหลกสลายเป็นเม็ดทรายหรือเปล่าต้องรอชมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกเป็นชาวโวกให้กับเราได้นะครับ
ได้ครับมาเป็นชาว WOKE ด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ